โอเคครับผมผมนัดเกมเมอร์ทีวีนะตอนนี้อยู่ อยู่กับ
จอร์ดี้แคทเกมมิ่งครับ
จอร์ดี้แกตเกมมิ่งนะครับตอนนี้ อ่า
เริ่มใหม่
จะให้เขาเล่นเลยนะ
อยากเล่นก่อน คุณนัทเล่นก่อนนะครับ พอดี
คนละคลิปกันละ
คุณละคลิป
คนละครึ่งตอน ตอนครึ่ง หวังว่ามันจะใช้เวลาไม่มาก
คุณละครึ่งตอน
ฟูลทีมแล้วครับตอนนี้
โอ้ย
ดื้อ
เดี๋ยวพร้อม
<laughs> หลุดเลย จีจีกาย
ถูกปรับแพ้
โอ้ทำไมหลุดวะ
แพ้แล้ว
ทำไมวะ
ยังไม่ถึงสองนาทีแพ้แล้ว
ตาปี้โจดเลยตอนนี้ <laughs>
เดี๋ยวคุณเล่นก่อน
น่า ไม่ว่างเล่นโทรศัพท์อยู่
เล่น ดูดิซิมอยู่
เติร์ดซิมภาคเลย
พีเค
อ่ะเจอกับทีมกากแล้ว
ไปเมสซี่ประจำเมสซี่
มากดไลค์
ตอนนี้ครับ
สิบสปีดครับโอ้ย ย่อ
ตอนเลสวิ่งได้บอลแต่ฮาซาโดนหลอกง่ายๆเลย
ย้ายได้บอล
เอโก้เอาทำไมเตะทิ้งอ่ะ เดโก้ เอโก้เปิดมาเอเดตัน
โอ้ย
บราโว บราโวกว้างไป ที่ อะไรอะโรโจ เอโก้วิ่งไล่มาที่แคร์ตัน อยู่ที่บุย เดโก้ รีสวยเดโก้เดโก้ เดโก้ ปิก เมสซี่จิ้มออก
นอ นอ เอ้า พูดมากศูนย์แล้วตอนนี้ โอ้ยยังหมด นอ โอ้ยหมุนปิ้วเลยครับตอนนี้ เฮ้ยบุกเฮ้ยเฮ้ยตติตติ เฮ้ย
ยิง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นละ
เข้าไปสลาตันเรียบร้อยครับลูกนี้
แบบนี้ไงครับ
หนึ่งศูนย์สลาตันยิงเข้าไปเลย
เดี๋ยวจะเอาคลิปมาตัดต่อ คือวันนี้ ยิงไปแล้วหนึ่งศูนย์กำลังจะหนีครับกำลังหนีออกครับ โอ้เสียเวลาว่ะ ใจเย็นใจเย็น โอเค มันบ้าหรือเปล่าเนี่ย จะยิงให้พุนเลย แน่แน่มีการหลอกด้วยตติจัดการหน่อยตติตติเออแบบนั้นแหละยิงยิง
ยิงไม่เข้า
โอ้แพ้ว่ะ ช้าจังวะ
ทำอะไร
เออช้าจังวะ เนี่ย แพ้แล้วอย่าอย่าช้าดิวะ สบายหนูแล้วจ้ะ
อ๋อนี่เหรออ๋อ
จะมานี่เหรอ นอ นอ อืม น่าจะเล่นได้สี่สิบห้านาทีพี่จ๊อดเขาจะไม่ได้เล่นแน่นอน เดี๋ยวต้องอัดอีกคลิปหนึ่ง ยิงตัตติตุย
สองศูนย์
มาแล้ว
เอาละครับถึงเวลาน้องใหม่มือใหม่หัดเล่นแล้ว เล่นอาจจะไม่ค่อยเทพ
นี่กันไรเอ่ย น่ามาเต็มกับพี่จ๊อดครับตอนนี้โอ้
โอ้ยชอบเสียบ
ย
เสียบที
ใบแดงเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยตาตัดโอ้ย ตอเลสตอเลสโดน โดนอะไรนี่ ตาตัดโอ้ยโดนดักไว้ได้โอ้ตาตัดได้บอลแล้วตอนนี้ตาตัด ชิง
โอ้ย
โอ้ เปิดบอลโอ้
วิ่งดิอาซาวิ่ง
มันวิ่งไม่ได้ตอนนี้อ่ะ โดนยิงครับโดนยิงโดนยิงยิงแล้วยิงแล้ว
โอ้ย กด W W W
ยิงแล้วเอ้ย
เอ้ยติด นอยเออร์เปิดไปสลาตันมง โดนยิงแน่โดนยิงแน่ เออ
เอาแล้วเอาแล้วโอ้ยครับ
ฟาว เปิดไป เปิดส่งให้มาสลาตัน
ได้แค่ไหนแค่นั้นครับเวลาหนึ่งนาทีเอง
สิบนาทีเปิดโดงมาโอ้ย
พี่จอร์จเขาเล่นกับคอมนะครับตอนนี้ยิงไม่ได้ก็ไม่รู้อะไรนะครับตอนนี้
หมดเวลาครึ่งแรก ต่อเลยครับ ส่งให้ส่งให้อิบราฮิโมวิชสลาตันอิบราฮิโมวิชจ่ายมาอาซาอีเดนอาซาส่งให้มาที่ใครครับอ่านไม่ออกริเบรี่ ริเบรี่ริเบรี่กลับมาที่อะไรกอมปานีกอมปานีหลบซ้ายหลบขวาหลบหน้าหลบหลังโอ้ยหลบ โดนบอล โอ้
เปล่าครับ
พนันสิบล้านว่าไม่ได้ยิง
โอ้ยครับ
ติดดอยเออ
หน่อยเอ้ยอย่างโหดครับ บอล โหดไม่ได้ครับ
มาอืม
เอาเพื่อนไปให้ผีเลยครับ
พอดีผีเรียกบอลเมื่อกี้ เกิดปัญหาคอมสะดุดครับเมื่อกี้
<laughs> โดนยิง
ดับเบิลยูครับโอ้ยบาดเจ็บครับตรงนี้บอลผู้เล่นเจ็บแล้วหนึ่งคน
โอ้ยเจ็บครับลูกนี้ เจ็บอย่างนี้
เปลี่ยนดีครับ
เปลี่ยนตัวดีครับรออะไร
รีบเปลี่ยนเลยครับเลยอีกหนึ่งนาทีครับหนึ่งนาทีสุดท้ายครับมาเปลี่ยนให้ครับ รถตีบาดเจ็บครับตัวฟูจีฟูตัวฟูจี
เอาลูกเบามึงยอมรับครับกลับสู่สนาม
เบิร์ดครับ
นั่นเล่นหลอกครับ หลอกไปหลอกมา
เล่นรออยู่
หลอกไปหลอกมากลับมาวนอยู่ที่เดิมชิงต่อให้เอ่อลิเบรี่ลิเบรี่ต่อมาอิบราฮิโมวิชอิบราฮิโมวิชส่งให้ลิเบรี่ลิเบรี่ส่งมาเอา เอาเรียกเรียกไม่ถูกแล้ว
ยิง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 
นี่โอ้ยครับ
ยิง
เสียบตรงนี้เรียบร้อยครับหนึ่งศูนย์ครับประตูแรกโชว์ตีลังกาหน่อยครับ
โอ้ ย
โชว์ตีลังกาครับตีลังกาดิครับ
ครับตรงนี้
ตีลังกาดิครับตีลังกาแล้วครับ ยกมือครับเอ เปลี่ยนตัวครับตอนนี้
คลิปอ่ะ
ยกมาครับ เอาครับเปลี่ยนตัวแล้วครับนักเตะเจ็บขอจบคลิปเพียงแค่